หนึ่งสองสาม
หมวยเล้งอ่ะ
action
หมวยเฮีย เที่ยวไปเรื่อย
ไปเรื่อย
วันนี้เฮียจะพาหมวยไปไหนคะ
วันนี้มีนัดกับน้องสอนไปที่ฮุนได department คือจริงๆแล้วอะอยากไปหา
เฮ้ย
Disney Store
ไปไปดูรถเหรอ
ไม่ไม่ไม่เป็นห้าง
ห้างฮุนได
ที่ ใช่ที่นี่เขาก็ดังไม่กี่ตระกูลแหละ อย่างเช่นลอตเต้อะไรอย่างเงี้ยฮุนไดเขาก็ดังที่นี่เนาะ
อ๋อ
ซึ่งเขาก็ทำ department เขาก็ทำแบบอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ไปคือตีวันนี้เห็นไหมเห็นเธอใส่เสื้อมานี่ก็รู้เลยว่า
ขนขน
คนคนนี้ก็คือคริสต์มาส time แล้วก็คือจะไปดูแบบว่าความธีมคริสต์มาสในปีนี้ของเกาหลีเนี่ยเพราะเขาก็เริ่มกันแล้วเขาเริ่มกันตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ธีมคริสต์มาส อืม
หนึ่ง November เนาะแล้วเดี๋ยวเราพาพาไปเที่ยวกัน หนาวไหม
ได้ข่าวว่าเขาจัดคริสต์มาสสวยมาก
ใช่ใช่ใช่
เห็นเฮียส่งมาให้ดูส่งมาให้ดู อยากไปอยากไปอยากไปหมดก็เลยไปเลยไป ก็เลยบอกว่าเออนัดเป็นวันนี้
เออ
แล้วก็นัดน้องสอนด้วยไปเที่ยวกัน
ใช่ พอเออได้นั่งจอดมาเดี๋ยวเราไปพาไปเที่ยวกัน
อืม
แต่มันเช้าไปหน่อยอะนะ ไฟมันก็เลยยังไม่
ยังไม่ชัด
ยังไม่ติดเลย เดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาดูกันใหม่นะหมวย
อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนเพราะว่า
วันมอ
ข้างในเขาจัดงาน
วันมอวันมอเดี๋ยวมาดูอีกรอบ
นี้เหมาะกับเล็กมากเลยนะ
How much
How much is this?
Small one or
Oh, big one. It is big.
necklace?
เพิ่งเห็นน่ารักวะ
เอาละ กูว่ากูโดนตบอีกละ
เหมือนพี่เล็กเหมาะกับพี่เล็กนะ
เออดูเป็นสไตล์ไม่เป็นสายแบบ colorful ไง
<laughs>
Very nice.
เขาทำชาด้วยตัวเขาเองนะหมวยอันเนี้ย อันนี้ร้านชื่อ
อืม
Tea Museum
Tea museum.
Tea Museum แล้วเนี่ยเขาเขาแบบเขาปลูกชาเนี่ยดูดิเขาแบบปลูกชาด้วยตัวเขาเองเขาอายุเจ็ดสิบแล้วนะ Oh my gosh
Forty years ago, me. Now I am seventy.
oh, you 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 look like just a forty-five.
Fifty
Yes,
อันนี้ห้างอยู่ไหนนะห้างอยู่ไหน
ลอตลอต
Lotte Department Store.
Lotte Department Store Underground
ก็คืออยู่ตรงหน้า
like ชั้นซูเปอร์มาร์เก็ต
หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเลย อ่า
เราจะซื้อไปฝากพี่ๆใน community
Take a
แต่ กิน
It's all very good dandelion root, organic spelt, organic chicory.
อ๋ออันนี้หมวยน่าสนใจสำหรับหมวยนะ
จริงรสชาติดีเอาเอาเอา
เออเอาไหม ห้าอันนี้อันละห้าหมื่นวอนนะ
อะ
อันละห้าหมื่นวอนเนี่ย
สัตว์ไปสี่รออะไรอ่ะ
เนี่ย
Yeah, this one is one hundred gram, so it's very good and cheap.
อืม
Best one and cheap.
ดีกว่าเธอกินกาแฟวันละแก้วนะ
ดีกว่าเยอะ เอ้ยแต่รสชาติดีนะ
He like he he he
Very
เขาแถมให้เราเยอะเลยเขาบอกเขาไม่เคยแถมเลยนะ
แถมอะไรบ้าง
Any green ribbon for you here.
อ่า thank you
Okay. 나가려면 어디로 나가요?
Thank you very much ถ่ายรูปให้
Thank you.
หน่อย
Oh, very beautiful lady.
You too. ตอนนี้เราก็เลยเข้ามาที่เมียงดงนะคะ มาดูแบบไฟ
เออ เมื่อเช้าไปหุ่นในตอนแรก
ไม่เห็นไฟ
เออ
ตอนนี้เราก็เลยเข้ามาที่เมียงดงนะคะ มาดูแบบไฟ
เออ เฮ้ยเฮียแล้วไอเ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 อที่ที่สองที่เราไปแล้วมันปิดอ่ะ
อ่า
คือคนเกาหลีไหม ไปถึงหน้าห้างแล้วก็ลองโอ้
โห
เหมือนกันนะแบบว่าอ่ะ
ปิด อยู่ๆอยากจะ holiday วันนี้
วันนี้ปิด เออ คือวันนี้เขาปิดปรับปรุงแหละ
เออ
ปิดปรับปรุงเหมือนแบบว่า
โอ้ยน่ารักเนาะ
เออปิดปรับปรุงเหมือนแบบเหมือนจัดคริสต์มาสอ่ะ
เออ
พรุ่งนี้เขาบอกเปิด
โอ้
อ่ะกูมาผิดวันอีกแล้วเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูตอนกลางคืนสวยมากเนี่ยเห็นจากตรงเนี้ยสวยเลย
ใช่น่ารัก เออ
จริง
แล้วจะข้ามมายังไงก่อน
ได้ยินเหรอ
<laughs>
ห้ามแยก
เดี๋ยวเรารอดูตรงนี้ก่อน
นี้แล้วปะ
เดี๋ยวเราขอรอดูตรงนี้ก่อน
หนาวแท้นอ วิ
วันนี้นะคะ เราอยู่กันมาวันที่สิบแล้วมั้ง
ให้ดูแบบแวบๆก่อนได้ปะ แวบไป ที่เราอยู่กันอะ
โอ้ไม่รู้อ่ะหลายวันแล้วอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตรงนี้สวยมาก
แวบไหมแวบไหมแวบไหม
แวบ โอ้ยสวยจังเลยฉันชอบคริสต์มาส ชอบไหม
ทำไมเฮียถึงชอบอ่ะ
เพราะว่าเวลาเราเราช่วงปีใหม่ใช่ไหม เขาก็จะแบบจัดแสงสีเสียงไง มันก็จะเต็มไปด้วยแบบความสุขอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเรามีความสุขเพราะอากาศด้วยมั้ง
อากาศมันเย็นเนาะ
ใช่ที่
มันต้องกอดกันบ่อยๆปะ
<laughs> เป็นไรอ่ะ คันเหรอ
หนาว หนาวอ่ะ
นี่ไงเวลาอากาศเย็นๆไฟสวยๆแล้วก็กอดกันแบบนี้ไง แล้วว่าเกาหลีเป็นประเทศที่กินง่ายนะ กินง่ายอยู่ง่ายเดินทางง่าย
ก็จริง จริง แต่ถ้าใครอยากมานะแนะนำมาแบบกวนเพื่อนจะสนุก
เออมากับเพื่อน
แต่ขอแบบไม่เยอะเนาะขอแบบกวนเพื่อนไม่เยอะเพราะถ้ากวนเพื่อนเยอะอะมันจะบอกว่าอ่ะคนนี้ก็อยากไปตรงนี้คนนี้ก็อยากไปตรงนี้เดี๋ยวแต่ละคนจะไม่ได้ไปไหนอ่ะ
เออ
เพราะอยู่ที่เดียวอยู่ที่เดิมสวยเนาะ
เออ
ไปเดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่าอะไรสวยจังอ่ะสวยปะคิดถึงอะไรรู้ปะ
อ่า
ดิสนีย์
ดิสนีย์